นี่คือวิถีชาวสวนยางนะครับเนี่ย มากรีดยางตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมงเช้า ก็ยังกรีดยางกันอยู่เลยนะครับ เนี่ยจะมีแบบว่าเฮดไลท์ แล้วก็มีมีดเนี่ยมากรีดกันนะครับ เนี่ยวิถีชีวิตชาวสวนยางเนาะ เห็นไหม ก็ดีครับ ได้อยู่กับบ้าน ไม่ต้องไปทำงานห่างไกลจากบ้านเกิดนะ ได้อยู่กับพ่อแม่ลูกๆ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาเนาะ วิถีชีวิตแบบง่ายๆ ไม่ต้องดิ้นรนมากเนาะ เนี่ยเห็นไหม วิถีชาวสวนยางนะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ย เนี่ยแสงเงินแสงทองกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม โน่น ปิ่นพระศิวะก็ยังมองเห็นอยู่นะ ปิ่นพระศิวะยังมองเห็นอยู่ ยังไม่ลาลับขอบฟ้าเลยนะ พระจันทร์นะ เนี่ยเห็นไหม พระจันทร์นะ พระจันทร์ เสี้ยวพระจันทร์ เห็นไหม ปิ่นพระศิวะยังอยู่เลยเนาะ วิถีชีวิต นี่ก็น่าจะมาจากกรีดยางนะ นี่นะ นี่ก็เกือบจะ 6 โมงเช้าแล้วครับ เนี่ย เห็นไหม โอ้ย บรรยากาศบ้านนาสวยมาก สวยจริงๆ เนาะ เห็นไหม อากาศบริสุทธิ์ อากาศเย็นสบายตอนเช้าๆ ดูไหม เห็นสวนยางไหม สวนยางเนาะ แถวซิมีท้องไร่ท้องนา แล้วก็สวนยางพารานะ เห็นไหม สวนยางพารากำลังสลัดใบ หน้าหนาวเนาะ แต่ฤดูหนาว กรีดยางน้ำยางมันจะออกมาดีมากเลยนะ เห็นชาวสวนยางเขาเล่าให้ฟังเลยนะ น้ำยางจะออกมาเยอะ ถ้าอากาศร้อนจะไม่ค่อยออก ตรงกันข้ามกับมนุษย์เนาะ <laughs> ถ้ามนุษย์เราร้อนมันก็จะเหงื่อออกใช่ไหม แต่หนาวนี่ก็สะสมไขมัน มันตรงกันข้ามกับระบบชีวิตของมนุษย์เลยนะ สวนยางต้นยางนี่เนาะ โอ้ บรรยากาศดีมาก โอ้ย สุดยอดเลยเนาะ อากาศแสนจะบริสุทธิ์บ้านนอกของเรา นะ อากาศบริสุทธิ์มากเลย แสงเงินแสงทองกำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วครับ นี่คือเป็นสัญญาณว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ บรรยากาศสวยมาก อากาศดีจริงๆ เลย โอ้ ได้กลิ่นมะเดื่อเน่าแฮะ ต้นมะเดื่อด้วยนะ ถ้าอยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเป็นอาหารของปลานะ เวลามันหล่นลงไป หล่นลงไปตามน้ำโขง มันก็ไหลไปตามน้ำโขง จะมีปลามาคอยกินนะ กลิ่นมันหอมอยู่นะ กลิ่นหอมอยู่ กลิ่นมะเดื่อหอม แต่ถ้ามันเน่าแล้วมันจะเริ่มมีกลิ่นเน่าอะนะ เห็นไหม ที่เป็นเงาดำทะมึนนั่นก็คือภูนะ ภูสิงห์นะ แนวภูสิงห์นะ แถวนี้ก็จะเป็นหนองนะ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เลยเนี่ย เลยทุ่งนาไปเนี่ยก็จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เลย เห็นไหม สวนยางหมดเลยนะครับเนี่ย สวนยาง สวนยางกำลังสลัดใบ